สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว TAE Society ทุกคนนะฮะ ก็วันนี้พบกับอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผม ก็จะเป็นสมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์นั่นเองนะฮะ ก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์จี้ประจำวันอังคารนะครับ ก็ ถือว่าโหดไหม ก็โหดอยู่นะ ก็ความสามารถนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ได้รับการนางฟ้าหรือว่าฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ก็เมื่อผ่านหรือตกไปยังจุดสตาร์ทนะครับ โอกาส 60% อัปเกรดแลนด์มาร์ค แบบสุ่มนะครับผมย้ำนะครับแบบสุ่มแล้วก็รับการ์ดนางฟ้าหรือการ์ดลด 50% ทันทีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่แบบโอเคได้เลยนะครับผมใช้กับในส่วนของตัวลาก็ถือว่า โหใช้ได้นะครับ อัปเกรดแลนด์มาร์คเป็นว่าเล่นนะคะก็อีเวนต์ก็จะเป็นการสะสมวัตถุดิบเช่นเดิมนะครับ โอเค แต่วันนี้นะคะแอดก็จะมารีวิวในส่วนของ แพ็กจี้เครื่องราง 99 บาทนั่นเอง ที่เพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามานะฮะว่า ว้าว รอบนี้ GM เขามี ตั้ง 4 จี้แน่ มันต้องได้ของดีบ้างหรอวะ 99 บาท น่าเสี่ยงมากเลยอ่ะ มีตั้ง 4 จี้เลยอ่ะ ก็ เนี่ยก็ 99 บาทเนาะก็สิ่งที่เราไม่อยากได้ก็จะเป็นสุดยอดอุปกรณ์เขียนแบบ อุปกรณ์เขียนแบบจักรพรรดิแล้วก็ตำราม มหาบัณฑิต 4 อย่างที่เราอยากได้แล้วก็ 4 อย่างที่เราไม่อยากได้นะครับผม 99 บาท คุ้มไหม โอเค เดี๋ยววันนี้แอดจะมาซื้อแพ็กจี้ ให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านี่ หน้าตาก็จะโชว์ในส่วนของจี้เครื่องรางทั้ง4จี้เครื่องรางสุดเทพนะ ที่โชว์กันข้างหน้าให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะว่ามีจี้อะไรบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแอดจะทำการซื้อไปเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องของขวัญ4จี้ที่เราซื้อไปจะเป็นจี้อะไรบ้าง มันต้องมีของดีบ้างเลยเนาะ99 บาทได้ตั้ง4ชิ้นอ่ะ ใครก็คิดแบบนี้อ่ะเชื่อ ว่า4จี้อ่ะมันจะต้องดีบ้างแหละสักจี้หนึ่งก็คุ้มอ่ะอ่ะ นี่มาเรามาเปิดกันดูดีกว่าครับจี้แรก ป๊าบเขาให้ลองดูครับ จัดกันมา โอเค ลุ้นครับ แน่มาแล้วโอเคครับเปิด ปึ้ง <laughs> ตำรามหาบัณฑิตครับ เป็นอีเวนท์ที่แบบตอนนั้นเป็นอีเวนท์ที่แบบ ทุกคนไม่ค่อยอยากจะตามหาจี้ตัวนี้เนาะแล้วก็ยังจะมาแบบคริสตัลอีก โอเค มาแก้เคล็ดครับผมก็ออกแล้วเข้าเกมใหม่ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดเนาะหลายคนคงแบบเปลี่ยนการ์ดให้เป็นการ์ดที่แบบว่าด้อยที่สุดอะเพื่อเป็นการล่อเกมเนาะเกมมันจะอวยผู้เล่นใหม่มากมากกว่าใช่ไหมเราก็เลยต้องแบบใช้การ์ดกากๆในการทำอีเวนต์หลายคนบอกว่าเปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ด C บ้างการ์ด B บ้าง ได้อีเวนต์ปิดอีเวนต์ทุกเว้นเลยอะอะไรเงี้ยเรามาล่อเกมให้มัน ดูว่าเราไม่มีการ์ดดีๆอะไรเงี้ยเผื่อมันให้เผื่อมันจะให้จี้ดีๆเราอะอะนะ มาอันที่2ครับลองดูครับ ป๊าบ มา ปึ้งมาแล้วครับลุ้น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  ปึ้ง อุปกรณ์เขียนแบบจักรพรรดินะครับผมโอเคผู้เล่นท่านไหนที่แบบยังไม่มีแปลนยังไม่มีตัวสร้างแลนด์มาร์คที่แบบว่ายืนและสร้างแลนด์มาร์คได้เลย ก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้เนาะมาอันที่3ครับ ป๊าบ ปึ้ง มา จักรพรรดิมารัวๆฮะก็ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นที่เริ่มเล่นใหม่หรือใครก็ตามที่ยังไม่มีตัวสร้างแลนด์มาร์คอะไรเงี้ย ก็หาซื้อกันได้เนาะก็ถือว่าเป็นจี้ที่แบบดี ที่เดียวเลยโอเคมาอันสุดท้ายฮะ มันต้องได้บ้างสิสักอันแหละเนาะ ลองดูครับ หวังแบบลมๆแล้งๆมากเลยอะ ปึ้ง เฮ้ย อุปกรณ์เขียนแบบไกเซอร์ ใช่ปะ ก็ดีอ่ะ อึ้งไปนิดนึงเนาะ เราคิดว่ามันเป็นเกลือแต่มันก็สามารถใช้งานได้มันเป็นจี้ติดตัวของเจ้าลา S บวกที่เปลี่ยนอีเวนท์ที่แล้วเนาะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยกว่า แต่ก็ใช้ได้อ่ะมันก็ดีกว่าจักรพรรดิอ่ะ ไหนเรามาดูความสามารถ จี้ที่แอดเพิ่งเปิดได้เมื่อกี้หน่อยนะครับก็เนาะตั้ง4จี้อ่ะไม่ให้จี้ดีๆบ้างเลยก็กระไรอยู่ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส 32% สร้างอาคารเพิ่ม1หลังนะครับแล้วก็พื้นที่นั้นจะคูณ2นะครับอัปเกรดครั้งละ 2% เมื่อแสดงผลเรียบร้อยแล้วก็จะกลับเป็นค่าคงเดิมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่โหดแล้วก็ ถือว่าใช้งานได้ทุกสถานการณ์เหมือนกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวในส่วนของแพ็ค จี้ 99 บาทให้เพื่อนๆได้เห็นได้รับชมกันดูนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับใครชอบคลิปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ